คุณเคยไว้ใจใครผิดคนไหมครับ บางทีการไว้ใจคนผิดอาจแค่ทำให้เราผิดหวัง แต่บางครั้งมันอาจเปลี่ยนวันธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นวันที่ไม่มีวันกลับมาอีกเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อ Joe Kenda นักสืบคดีฆาตกรรมระดับ lieutenant ของกรมตำรวจโคโลราโดสปริงส์ผู้ชายที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยอัตราการไขคดีที่น่าทึ่ง 92%จากคดีฆาตกรรมกว่า 387 คดี แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงตัวเลขเหล่านั้น เราจะพูดถึงบทเรียนชีวิตที่เขาได้เรียนรู้จากคดีหนึ่ง คดีที่เรียกว่า The Coin Shop Murder คดีที่สอนเราว่าเมื่อความไว้ใจผิดคน มันพาไปสู่หายนะได้อย่างไร Fuel for Life Podcast. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ผมเป็นเสียงที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในโลกแห่งบทเรียนชีวิต วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่จะทำให้คุณนึกถึงคำถามง่ายๆ ในตอนนี้เราจะไปรู้จักกับ Joe Kenda ก่อนว่า เขาเป็นใครและมาจากไหน จากนั้นเราจะมาดูกันว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากคดีนี้ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าบทเรียนนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไร เพราะว่าครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่ Joe Kenda พบในงานของเขา มันไม่ได้อยู่แค่ในโลกของนักสืบเท่านั้น มันอยู่รอบตัวเราทุกคน ในทุกๆวันที่เราต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อใจใครบ้าง และจะฟังเสียงจากภายในใจเราหรือไม่ มาเริ่มกันที่ต้นทางของ Joe Kenda ครับ Joe Kenda เกิดในปีคริสต์ศักราช 1946 ในเมืองเล็กๆ ชื่อเฮอร์มินีในรัฐเพนซิลเวเนีย นี่ไม่ใช่เมืองใหญ่หรอกครับ เป็นเมืองเหมืองถ่านหิน ที่ผู้คนส่วนใหญ่ทำงานหนักเพื่อความอยู่รอด ครอบครัวของโจเป็นครอบครัวแรงงาน พ่อของเขาทำงานในโรงงาน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใด แต่พ่อแม่ของเขาปลูกฝังสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในตัวเขา นั่นคือความซื่อสัตย์และการใส่ใจในรายละเอียด เมื่อโจยังเป็นเด็ก เขามีนิสัยที่น่าสนใจ เขาชอบสังเกตชอบถาม และชอบหาคำตอบเวลาเพื่อนๆ เล่นกันตามปกติ โจกลับชอบนั่งดูคนดูว่าคนทำอะไรทำไมและเกิดอะไรขึ้น เด็กแปลกๆนี่แหละที่เพื่อนๆเรียกเขา แต่โจไม่สนใจ เพราะเขารู้ว่าตัวเองมีความสนใจที่แตกต่าง ช่วงวัยรุ่นโจเริ่มสนใจในเรื่องราวของอาชญากรรม เขาอ่านหนังสือนิยายสืบสวน ดูภาพยนตร์แนวนี้ แต่สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าคือจิตวิทยาของมนุษย์ว่าทำไมคนถึงทำอะไรบางอย่าง และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคิดอะไรอยู่ หลังจบมัธยม โจตัดสินใจเข้าเรียนที่ University of Pittsburgh สาขา Political Science และต่อด้วย International Relations เขาคิดว่าอนาคตเขาอาจจะเป็นนักการทูตหรือทำงานให้รัฐบาล แต่ชีวิตมีแผนอื่นรออยู่ครับคุณผู้ฟัง ปีคริสต์ศักราช 1973 โจจบการศึกษา และเหตุการณ์หนึ่ง เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาไปตลอดกาล ขณะที่กำลังมองหางาน เขาได้เห็นประกาศรับสมัครตำรวจของกรมตำรวจโคโลราโดสปริงส์เขาคิดว่าทำไมไม่ลองดูล่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นแค่ทางเลือกชั่วคราว แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนักสืบที่โลกจะจดจำ ตอนแรก ๆ โจทำงานเป็นตำรวจลาดตระเวนธรรมดา แต่เขาพบว่าสิ่งที่เขาชอบจริง ๆ คือ การไขคดี การหาความจริง การทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ และทำไมภายในไม่กี่ปี โจก็ได้เลื่อนไปอยู่หน่วยสืบสวน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะทำให้เขาได้พบเห็น ความมืดที่สุดของธรรมชาติมนุษย์ Joe Kenda มีวิธีการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เขาเชื่อในสองสิ่งหนึ่งคือหลักฐาน และสองคือสัญชาตญาณ My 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 นี่คือคำพูดที่เขาพูดเสมอ เมื่อเจอกับคดีที่แปลกประหลาด และเขามีอีกหนึ่งคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ The facts will tell you everything you need to know. ข้อเท็จจริงจะบอกคุณทุกอย่างที่คุณต้องรู้ แต่นอกจากความเชื่อมั่นในหลักฐานแล้ว โจยังเชื่อในสิ่งที่เขาเรียกว่า gut feeling หรือสัญชาตญาณจากภายใน เขาเชื่อว่า ร่างกายและจิตใจของเราจะส่งสัญญาณเตือนเสมอเมื่อมีอะไรผิดปกติ และนี่คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานกว่า 23 ปี ในการไขคดีฆาตกรรม 387 คดี ด้วยอัตราความสำเร็จ 92%แต่ในบรรดาคดีทั้งหมดที่เขาเคยทำ มีคดีหนึ่งที่สอนเขาว่า การฟังสัญชาตญาณภายในมันสำคัญแค่ไหน นั่นคือคดี The Coin Shop Murder คดีที่ความไว้ใจผิดคน กลายเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรม และเป็นบทเรียนที่ว่าฟังหรือไม่ฟังเสียงจากภายในมันมีราคาเสมอ คุณผู้ฟังครับ Joe Kenda เริ่มต้นจากเด็กแปลกๆ ในเมืองเหมืองกลายเป็นนักสืบที่โลกจดจำ แต่สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ความฉลาด หรือเทคนิคการสืบสวน สิ่งที่ทำให้เขาเป็น Joe Kenda คือความเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงจากภายในใจ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยฟังเสียงจากภายในใจตัวเองไหม เวลาที่มันกระซิบเตือนว่าอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคดี The Coin Shop Murder กัน ผมอยากให้คุณได้รู้จัก Joe Kenda มากขึ้นหน่อยครับ เพราะว่าเพื่อจะเข้าใจบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหน ช่วงแรก ๆ ที่โจเข้าทำงานเป็นนักสืบเขาพบว่า ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่การหาหลักฐาน แต่เป็นการอ่านคน เขาเล่าว่าตอนเป็นมือใหม่เขาเคยถูกหลอกหลายครั้ง มีคนร้ายที่มาแกล้งทำเป็นเหยื่อ มีพยานที่โกหก และมีคนบริสุทธิ์ที่ดูผิดปกติ จนเขาเกือบจะจับผิดคน ผมเรียนรู้วิธีแยกแยะความจริงความเท็จ ไม่ใช่จากตำราเรียน แต่จากการผิดหวัง การถูกหลอก และการเจ็บปวดจากความผิดพลาดโจเคยกล่าวไว้ คดีแรกที่ทำให้โจเริ่มเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1977 เป็นคดีฆาตกรรมหญิงสาววัย 23 ปี ตอนแรกทุกหลักฐานชี้ไปที่สามีของเธอ แต่บางอย่างในใจของโจรู้สึกว่า ไม่ใช่ ผมนั่งดูใบหน้าของผู้ชายคนนั้น เขาร้องไห้เขาโกรธเขาสิ้นหวัง แต่ผมไม่เห็นความผิด ผมเห็นแค่ความเจ็บปวด โจเล่า เขาใช้เวลา 3 เดือนไปสืบสวนทิศทางอื่น จนในที่สุดพบว่าคนร้ายตัวจริงคือเพื่อนสนิทของเหยื่อ คนที่ทุกคนไว้ใจ รวมถึงตัวโจเองในตอนแรก วันนั้นผมได้เรียนรู้ว่าหลักฐานสำคัญ แต่การฟังเสียงจากภายในใจสำคัญไม่แพ้กัน เขากล่าว จากวันนั้นโจเริ่มพัฒนาสิ่งที่เขาเรียกว่า The Kenda Method วิธีการผสมผสานระหว่างการวิเคราะห์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ กับการใช้สัญชาตญาณในการอ่านคน เขาสังเกตว่าผู้คนมักจะส่งสัญญาณออกมาโดยไม่รู้ตัว ผ่านภาษากาย การเปลี่ยนแปลงน้ำเสียง การเลือกใช้คำ หรือแม้แต่การหายใจ คนเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน ร่างกายและจิตใจจะส่งสัญญาณความจริงออกมาเสมอ โจอธิบาย แต่ที่สำคัญกว่า โจได้เรียนรู้ที่จะฟังตัวเองด้วย เขาเริ่มสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อไหร่ที่มีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง บางครั้งผมเดินเข้าไปในที่เกิดเหตุ แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ใช่ ไม่มีใครบอกผมหรอก แต่ร่างกายผมรู้ เขาเล่า ปีต่อปี โจทำคดีฆาตกรรมไปเรื่อยๆ เขาเห็นความมืดมิดที่สุดของธรรมชาติมนุษย์ เขาเห็นคนที่ฆ่าเพื่อเงิน เพื่อความรัก เพื่อแค้น เพื่อความหึงหวง และบางครั้งเพื่อเหตุผลที่ไร้สาระสิ้นดี แต่สิ่งที่ทำให้เขาสามารถทำงานนี้ต่อไปได้ คือความเชื่อมั่นว่า ความจริงจะชนะในที่สุด และการที่เขาสามารถให้ความยุติธรรมกับครอบครัวของเหยื่อ ทุกคดีที่ผมทำผมจะคิดถึงครอบครัวของเหยื่อ พวกเขาสมควรได้รู้ความจริง พวกเขาสมควรได้รับความยุติธรรม โจ กล่าวตลอด 23 ปีในการทำงาน โจ พบรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆนั่นคือ คนที่ตกเป็นเหยื่อมักจะไว้ใจคนผิดคน คุณจะแปลกใจว่าคนที่ถูกฆ่าส่วนใหญ่รู้จักกับคนที่ฆ่าพวกเขา บางคนเป็นเพื่อน บางคนเป็นคนรัก บางคนเป็นคนในครอบครัว เขาอธิบาย โจ สังเกตว่าหลายครั้งที่เหยื่อได้ส่งสัญญาณให้คนรอบข้างแล้วว่าพวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนบางคน แต่คนรอบข้างรวมถึงตัวเหยื่อเอง มักจะเมินเฉยต่อสัญญาณเหล่านั้น เพราะเราไม่อยากเป็นคนที่คิดมาก เราไม่อยากเป็นคนที่ระแวงสงสัย เราอยากเป็นคนดี คนที่ไว้ใจคนอื่น โจวิเคราะห์ แต่ประสบการณ์ทำให้โจเรียนรู้ว่าการเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่า เราต้องปิดตาปิดหูต่อสัญญาณอันตราย การระวังตัวไม่ใช่การเป็นคนไม่ดี มันคือการดูแลตัวเอง เขากล่าว และนี่คือบทเรียนสำคัญที่โจได้เรียนรู้จากปีแรก ๆ ในการทำงาน แต่บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดจะมาจากคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1985 คดีที่ทำให้เขาได้เห็นอย่างชัดเจนว่า เมื่อเราไม่ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อเราไว้ใจคนผิดคน ผลที่ตามมาจะโหดร้ายแค่ไหน คดีที่เรียกว่า The Coin Shop Murder คดีที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของโจเกี่ยวกับความไว้ใจ และการฟังเสียงจากภายในใจไปตลอดกาล คุณผู้ฟังครับบางทีการเป็นคนดีการไว้ใจคนอื่นมันดูเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คำถามคือเราจะแยกแยะได้อย่างไรว่า ใครคือคนที่สมควรได้รับความไว้ใจ และใครคือคนที่เราควรระวัง Joe Kenda จะมีคำตอบให้เราผ่านคดีที่เขาจะไม่มีวันลืม คดี The Coin Shop Murder เมื่อความไว้ใจผิดคนกลายเป็นโศกนาฏกรรม วันที่ 15 ตุลาคมปีคริสต์ศักราช 1985 เป็นวันอังคารธรรมดาธรรมดา ในเมืองโคโลราโดสปริงส์ร้านขายเหรียญเก่าเล็กๆ ชื่อ Mountain View Coins เปิดเหมือนทุกวัน เจ้าของร้านชื่อ Harold Hal Johnson วัย 67 ปี นั่งอ่านหนังสือพิมพ์หลังเคาน์เตอร์เหมือนเคย Hal เป็นชายเก่าที่อ่อนโยน เป็นที่รู้จักในย่านนี้ว่าเป็นคนใจดี มีลูกชายคนหนึ่งชื่อทอมมี่ วัย 22 ปี ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับพ่อหลังจากที่แยกทางกับแม่ ประมาณบ่าย2โมง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเฮลยิ้มให้ และทักทาย สวัสดีครับ มาหาเหรียญเก่าสิครับ ยินดีต้อนรับครับ ต้องการแบบไหนเป็นพิเศษไหม แฮลตอบด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แต่แทนที่จะตอบชายหนุ่มคนนั้นชักปืนออกมา เอาเงินทั้งหมดในร้านมาเดี๋ยวนี้คอลตกใจ แต่เขาไม่ต่อต้าน เขาเปิดเครื่องคิดเงินและยื่นเงินสดทั้งหมดให้ประมาณ 300 เหรียญ ของมีค่าด้วยเหรียญทองชายหนุ่มตะโกน พอพยายามอธิบายว่า ของมีค่าส่วนใหญ่เก็บไว้ในตู้เซฟ เขาไม่รู้รหัส เพราะลูกชายเป็นคนดูแล แต่คนร้ายไม่เชื่อ เขายิงโดยไม่ลังเล แฮลล้มลง และตายในร้านของตัวเอง 20 นาทีต่อมา ทอมมี่กลับมาถึงร้าน เขาพบพ่อนอนตายอยู่ในแอ่งเลือด Joe Kenda ได้รับแจ้งเหตุ และมาถึงที่เกิดเหตุภายใน 45 นาทีหลังการยิง เขาเดินสำรวจร้านดูท่าทางของเหยื่อ และสังเกตรายละเอียดต่างๆ บางอย่างไม่ถูก โจคิดในใจ ครั้งแรกที่เขาสัมภาษณ์ทอมมี่ลูกชายของเหยื่อโจรู้สึกได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้กำลังซ่อนอะไรบางอย่าง ผมไปทานข้าวเที่ยงกับเพื่อนกลับมาก็เจอพ่อทอมมี่ร้องไห้ เพื่อนคนไหน โจถาม เพื่อนเก่าไมค์ ไมค์โรดริเกส ทอมมี่ตอบลังเล โจสังเกตว่าทอมมี่หลีกสายตา มือสั่น และมีเหงื่อออกมาก แม้ว่าอากาศจะไม่ร้อน ภายในใจของโจ มีเสียงกระซิบว่า เด็กคนนี้รู้อะไรบางอย่าง แต่โจไม่รีบร้อน เขาใช้เวลา2 สัปดาห์ในการสืบสวน ตรวจสอบพยาน ตรวจสอบการเงินของร้าน และที่สำคัญคือ การสืบหาไมค์โรดริเกส และแล้วโจก็พบความจริงที่น่าสะเทือนใจ ไมค์โรดริเกสไม่ใช่แค่เพื่อน เขาเป็นเพื่อนสนิทของทอมมี่ที่มีปัญหาการเงิน และรู้ดีว่าร้านขายเหรียญมีของมีค่าเท่าไหร่ ทอมมี่ได้เล่าให้ไมค์ฟังว่า พ่อเขามีนิสัยไว้ใจคนง่าย ไม่เคยระแวงใคร และมักจะทำงานคนเดียวในร้านตอนบ่าย ทอมมี่บอกไมค์ว่า ถ้าใครแกล้งเป็นลูกค้า พ่อเขาจะไม่สงสัย เพราะเขาเป็นคนที่เชื่อใจคนง่าย โจเล่าให้ทีมฟัง แต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ ทอมมี่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดการฆาตกรรม เขาแค่อยากให้ไมค์ไปปล้นไม่ใช่ฆ่า เด็กคนนี้คิดว่าปล้นแล้วหนีง่ายๆ ไม่มีใครบาดเจ็บ แต่เขาไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาเป็นคนใจร้ายโจอธิบาย เมื่อโจจับกลุ่มทอมมี่และไมค์ได้ทอมมี่สารภาพทันทีเขาร้องไห้และพูดว่า ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ผมแค่อยากได้เงิน พ่อเขาใจดีมาก เขาไว้ใจคนง่าย ถ้าผมบอกเขาตรงๆว่าต้องการเงิน เขาคงให้ผมแน่ๆ แต่ผมกลัวเขาจะผิดหวัง คำพูดนี้ทำให้โจเศร้าใจมาก เพราะเขารู้ว่าแฮลจอห์นสันเป็นคนที่ไว้ใจลูกชายของตัวเอง 100%และความไว้ใจนั่นเอง กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตาย คดีนี้สอนผมว่า บางครั้งความไว้ใจที่มากเกินไปอาจเป็นอันตรายได้ โจกล่าวในภายหลัง แต่ที่สำคัญกว่า โจได้เรียนรู้บทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการฟังสัญชาตญาณ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นทอมมี่ ผมรู้สึกว่าบางอย่างไม่ถูก แต่เขาเป็นลูกของเหยื่อ ผมเกือบจะไม่เชื่อตัวเอง แต่สุดท้ายสัญชาตญาณไม่ได้โกหกผม คดีนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่โจจะพกติดตัวไปตลอดชีวิต เรื่องราวของแฮลจอห์นสันคือเรื่องราวของผู้ชายดีคนหนึ่งที่ไว้ใจคนผิด และจ่ายด้วยชีวิตของตัวเอง คุณผู้ฟังครับคำถามคือ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ของทอมมี่หรือแม้แต่ฮอลเราจะทำอย่างไร และสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เมื่อไหร่ที่ควรฟังเสียงจากภายในใจ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของคดี The Coin Shop Murder กันไปแล้ว ผมอยากให้เราหยุดสักครู่เพื่อมาวิเคราะห์กันว่าทำไมคดีนี้ถึงทำให้ Joe Kenda เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการฟังสัญชาตญาณและที่สำคัญ เราจะเอาบทเรียนนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ผมจะบอกตรงๆเลยครับ Joe Kenda ไม่ได้เป็นนักสืบระดับโลกเพราะเขาฉลาดที่สุด หรือมีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุด สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรก การผสมผสาน ระหว่างหลักฐานกับสัญชาตญาณ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อแต่หลักฐาน ฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อแต่ความรู้สึก แต่โจเขาเข้าใจว่าทั้งสองอย่างมีความสำคัญพอกัน หลักฐานจะบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัญชาตญาณจะบอกคุณว่าควรมองหาอะไร โจเคยกล่าวไว้ ในคดี Coin Shop Murder เขาใช้หลักฐานในการติดตามทอมมี่และไมค์ แต่เขาใช้สัญชาตญาณในการรู้ว่าทอมมี่กำลังซ่อนอะไรอยู่ ข้อ 2 ความอดทนในการรอคอยความจริง สิ่งที่ทำให้โจแตกต่างจากนักสืบคนอื่นๆ คือเขาไม่รีบร้อน เขาไม่มีความดันในการต้องหาคำตอบให้ได้เร็วที่สุด ความจริงมีกำหนดเวลาของมันเอง เราไม่สามารถบังคับมันได้ เขากล่าว ในหลาย ๆ คดีโจใช้เวลาเป็นเดือนในการสืบสวน ขณะที่เพื่อนร่วมงานคนอื่นอาจจะรีบสรุปผลแล้ว ข้อ 3 การเอาใจใส่ต่อรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ โจสังเกตทุกอย่าง ตั้งแต่วิธีการหายใจของผู้ต้องสงสัย ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของน้ำเสียง คนเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ร่างกายจะส่งสัญญาณออกมาเสมอ เขาอธิบาย คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับ Joe Kenda คือวิธีคิดของเขา เขามองโลกแตกต่างจากคนทั่วไป เขาเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลในการทำสิ่งที่พวกเขาทำ นี่ไม่ได้หมายความว่าเขายืนยันพฤติกรรมของคนร้าย แต่เขาเข้าใจว่าการที่เราจะแก้ปัญหาได้ เราต้องเข้าใจรากเหง้าของปัญหาก่อน ในคดี Coin Shop Murder โจไม่ได้โกรธทอมมี่ที่ทรยศพ่อของตัวเอง แต่เขาพยายามเข้าใจว่าทำไมทอมมี่ถึงเลือกทางนี้ เด็กคนนี้กลัวพ่อจะผิดหวังจนกลัวมากกว่าความตาย นี่คือปัญหาจิตใจที่ลึกมาก เขาเชื่อในพลังของการสังเกต โจ มีความเชื่อว่าการสังเกตคือศิลปะที่หายไป เขาคิดว่าคนสมัยนี้มัวแต่ดูโทรศัพท์ ไม่สนใจคนรอบข้าง จนลืมที่จะสังเกตสัญญาณต่างๆ ที่อาจจะช่วยชีวิตเราได้ ถ้าเราสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่าคนรอบข้างแสดงออกผ่านภาษากายน้ำเสียงและการกระทำมากกว่าที่พวกเขาพูดออกมา เขาเชื่อในความสำคัญของ gut feeling แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โจได้เรียนรู้ คือการเชื่อใจสัญชาตญาณของตัวเอง ร่างกายเราคือเครื่องตรวจจับที่ดีที่สุด มันรู้เมื่อมีอันตราย แม้ว่าสมองเราจะยังไม่เข้าใจเขากล่าว ในคดีหลาย ๆ คดี โจรู้สึกไม่สบายใจก่อนที่จะพบหลักฐาน และทุกครั้งที่เขาเพิกเฉยต่อความรู้สึกนั้น เขาก็เสียเวลาในการสืบสวน จากประสบการณ์กว่า 20 ปีของโจ เขาได้เห็นความผิดพลาดที่คนทำซ้ำๆกัน ความผิดพลาดข้อแรก เมินเฉยต่อสัญญาณเตือน คนเราชอบหาเหตุผลให้ตัวเอง เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ เราจะบอกตัวเองว่า คิดมากแล้วโจอธิบาย ในคดี Coin Shop Murder หากเขาฟังสัญชาตญาณของตัวเองอาจจะรู้ว่าลูกชายกำลังมีปัญหา แต่เขาเลือกที่จะไว้ใจแบบสมบูรณ์ ความผิดพลาดข้อ 2 ไว้ใจคนผิด เพราะไม่อยากเป็นคนเลว เราอยากเป็นคนดี เราอยากไว้ใจคนอื่น แต่บางทีความดีงามของเราถูกคนใช้ประโยชน์โจกล่าว หลายคดีที่โจทำเหยื่อ เป็นคนดีที่ไว้ใจคนผิดคน เพราะไม่อยากคิดในแง่ร้าย ความผิดพลาดข้อ 3 ไม่พูดความจริง เพราะกลัวทำร้ายความรู้สึก ทอมมี่ไม่ได้บอกพ่อความจริงเกี่ยวกับปัญหาเงิน เพราะกลัวพ่อจะผิดหวัง แต่ในที่สุดความเงียบของเขากลับทำร้ายพ่อมากกว่า บางทีการพูดความจริงที่เจ็บปวด ดีกว่าการเก็บความลับที่อันตรายโจ สรุป คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ Joe Kenda สอนเราผ่านคดีนี้ คือการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงจากภายในใจ ไม่ใช่เพื่อให้เราระแวงโลก แต่เพื่อให้เราปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับคุณผู้ฟัง นั่นคือเราจะเอาบทเรียนจาก Joe Kenda และคดี The Coin Shop Murder มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร บทเรียนสำคัญจากเรื่องราว บทเรียนข้อแรก ฟังเสียงจากภายในใจมันมีราคาเสมอครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่ Joe Kenda ได้เรียนรู้จากคดีนี้ คือเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราส่งสัญญาณว่าบางอย่างไม่ถูก เราไม่ควรเพิกเฉย นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องระแวงทุกคน แต่หมายความว่าเราควรให้ความสำคัญกับความรู้สึกภายในใจ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราเจอคนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจโดยไม่รู้สาเหตุ แทนที่จะบอกตัวเองว่าคิดมาก ลองสังเกตดูว่าอะไรทำให้เรารู้สึกแบบนั้น บทเรียนข้อ 2 ความไว้ใจ ต้องมาพร้อมกับความระมัดระวัง ฮาวจอห์นสันเป็นคนดีที่ไว้ใจลูกชายแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ความไว้ใจที่ไม่มีการระมัดระวังกลายเป็นจุดอ่อนของเขา การไว้ใจคนไม่ใช่เรื่องผิด แต่การไว้ใจอย่างตาบอดอาจเป็นอันตรายโจกล่าว การไว้ใจที่ฉลาดคือ การไว้ใจพร้อมกับการตรวจสอบ การไว้ใจพร้อมกับการสื่อสาร บทเรียนข้อ 3 ความจริงที่เจ็บปวด ดีกว่าความเงียบที่อันตราย ทอมมี่ ไม่กล้าบอกพ่อเรื่องปัญหาเงินเพราะกลัวพ่อจะผิดหวัง แต่ในที่สุดความเงียบของเขากลับทำลายครอบครัว ถ้าทอมมี่พูดความจริงตั้งแต่แรกเฮลอาจจะช่วยได้อาจจะหาทางออกร่วมกันได้ แนวทางที่เรานำไปใช้ได้จริง วิธีที่ 1 ฝึกฟังสัญชาตญาณทุกวันก่อนนอน ให้ใช้เวลา 5 นาที ถามตัวเองว่า วันนี้มีสถานการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ อย่าพยายามหาเหตุผลหรือแก้ตัว แค่สังเกตและจดจำความรู้สึกนั้น ลองทำแบบนี้ต่อเนื่อง 1 เดือน คุณจะเริ่มเห็นรูปแบบของสัญชาตญาณตัวเอง วิธีที่ 2 สื่อสารความจริงอย่างอ่อนโยน เมื่อรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมของคนใกล้ชิด อย่าเก็บไว้ในใจ แต่อย่าโจมตีหรือกล่าวหาด้วย ลองใช้ประโยคแบบช่วงนี้เห็นเธอเครียดมาก มีอะไรที่พี่ช่วยได้ไหม การเปิดโอกาสให้คนอื่นพูดความจริง มักจะได้ผลดีกว่าการบังคับ วิธีที่ 3 ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ความไว้ใจไม่ได้หมายความว่าไม่มีขอบเขต ในครอบครัวในที่ทำงานหรือในความสัมพันธ์ เราควรมีขอบเขตที่ชัดเจน ตัวอย่างถ้าลูกอยากยืมเงิน เราสามารถไว้ใจได้ แต่ควรมีข้อตกลงที่ชัดเจน เรื่องการใช้และการคืน วิธีที่ 4 สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับความจริงทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าการพูดความจริงกับเราไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว บอกคนที่เรารักว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยากให้เล่าความจริงให้ฟัง เราจะหาทางแก้ปัญหาด้วยกัน การสร้างความไว้ใจแบบสองทางนี้ จะช่วยป้องกันไม่ให้ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ Joe Kenda สอนเราผ่านคดีนี้ไม่ใช่การสอนให้เราไม่ไว้ใจใคร แต่เป็นการสอนให้เราฉลาดในการไว้ใจ การฟังสัญชาตญาณไม่ใช่การกลัวโลก แต่เป็นการใช้ปัญญาที่ธรรมชาติให้เรามาเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เราได้เดินทางมาด้วยกันจากเรื่องราวของ Joe Kenda นักสืบคดีฆาตกรรมผู้ยิ่งใหญ่ผ่านคดี The Coin Shop Murder ที่สะเทือนใจให้ผมสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ ประเด็นแรก Joe Kenda ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดที่สุด แต่เพราะเขาเรียนรู้ที่จะผสมผสานระหว่างหลักฐานกับสัญชาตญาณ เขาอดทนรอคอยความจริง และเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ประเด็นที่ 2 คดี The Coin Shop Murder สอนเราว่า ความไว้ใจผิดคนอาจมีราคาแพงมาก ฮาล จอห์นสันเป็นผู้ชายดีที่ไว้ใจลูกชายแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ความไว้ใจนั้นเอง กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต ประเด็นที่ 3 การฟังสัญชาตญาณ ไม่ใช่การเป็นคนระแวงสงสัย แต่เป็นการใช้ปัญญาที่ธรรมชาติให้เรามา ร่างกายและจิตใจเราจะส่งสัญญาณเตือนเสมอเมื่อมีอันตราย คุณผู้ฟังครับ การนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริง จะช่วยให้เราได้อะไรบ้าง ประโยชน์แรกเราจะปลอดภัยมากขึ้น เพราะเราเรียนรู้ที่จะระวังและระมัดระวัง โดยไม่ต้องกลัวโลกหรือไม่ไว้ใจใคร ประโยชน์ที่ 2 ความสัมพันธ์ของเราจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะเราเรียนรู้ที่จะสื่อสารความจริง และสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับการพูดความจริง ประโยชน์ที่ 3 เราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น เพราะเราเรียนรู้ที่จะใช้ทั้งเหตุผลและสัญชาตญาณในการตัดสินใจ วันนี้ผมมีการบ้านง่ายๆ ให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ภารกิจที่ 1 ฝึกฟังตัวเอง สัปดาห์นี้ทุกเย็นก่อนนอน ให้ใช้เวลา 5 นาที ถามตัวเองว่าวันนี้มีช่วงไหนที่รู้สึกไม่สบายใจ อย่าพยายามหาเหตุผล แค่สังเกตและจดจำ ทำแบบนี้ไป 7 วัน และดูว่าคุณจะค้นพบอะไรเกี่ยวกับตัวเอง ภารกิจที่ 2 เริ่มการสนทนาที่ยาก ถ้าคุณมีคนสำคัญในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ลองเปิดการสนทนาด้วยความอ่อนโยน ใช้ประโยคแบบ ฉันสังเกตว่าช่วงนี้เธอดูเครียด มีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม ภารกิจที่ 3 ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ในความสัมพันธ์สำคัญของคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรัก ลองคุยกันเรื่องขอบเขตที่ทุกฝ่ายสบายใจ ความไว้ใจที่มีขอบเขตชัดเจน มักจะยั่งยืนกว่าความไว้ใจที่ไม่มีขอบเขต คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ Joe Kenda สอนเราไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักสืบคดีฆาตกรรม แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จำไว้ว่า การฟังสัญชาตญาณมีราคาเสมอ ไม่ว่าเราจะเลือกฟังหรือไม่ฟัง ถ้าเราเลือกฟังเราอาจจะรอดพ้นจากอันตราย หรือช่วยคนที่เรารักได้ทัน แต่ถ้าเราเลือกไม่ฟัง เราอาจจะต้องเสียใจทีหลัง เหมือนเรื่องราวของแฮลจอห์นสันการเลือกอยู่ที่เรา แต่โอกาสอาจจะไม่รออยู่เสมอ ผมอยากฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ฟังทุกท่านว่า คุณเคยมีประสบการณ์ไหมที่รู้สึกไม่สบายใจกับสถานการณ์หนึ่ง แต่เพิกเฉยไป แล้วภายหลังพบว่าสัญชาตญาณนั้นถูก หรือคุณมีเทคนิคอะไรในการฟังเสียงจากภายในใจที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ด้านล่างครับ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน และอย่าลืมกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และบทเรียนชีวิตที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้ครับ และจำไว้ว่า ฟังหรือไม่ฟังเสียงจากภายในใจมันมีราคาเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ